แห่บุญวัดเหนือ แห่อ้อมบ้านเด้
อืม
เขาเจ้ามองขึ้นน่ะขึ้นน่ะ
นิชานิชาโต๊ะเป๊ะตากผ้ากับแม่ไหมเอาไปมันเล่นนะ อืม
ฮู้ฮู้ฮู้ฝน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 ทำตา
ฮาชิสมบังไปใส่ฮาชิ นิชาสมบังกำลังมาแล้ว นิชาเห็นสมบังไหมกำลังวิ่งมา สมบังสมบัง เดี๋ยวเรียกสมบังหน่อยแล้ว นั่นนะ วิ่งมาแล้วดำๆนะ สมบัง <laughs> กับฮาชินะครับ สมบัง นิชานิชาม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 า สมหวังแมวป่าแล้วครับ สมหวังเป็นแมวป่าหรือเปล่าฮะ อืม อืม อย่ากวนพี่สมหวังนิชา อืม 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 ไอ้สว่าง สว่าง อืม อืม <laughs> ฮะ อะไรฮาชิก็อยากเล่นด้วย เอ้ยเย้ยอันนี้เพิ่งร้องไห้เสร็จนะครับเนี่ยเพิ่งตื่นนอน อืม สว่าง อืม มีสว่างมีสว่างไอ้สว่าง อืม นะ ให้พี่สว่างนอนพัก ให้พี่สว่างนอนนิชา เราดูไกลๆห่างๆได้ อืมพี่สว่างจะนอนพัก อ่ะนิชา ลาคลิปมาหน่อยแล้ว เดี๋ยวนิชา คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ